สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสามตัวบนชุดมหาลาภประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสามตัวบนนะชุดมหาลาภนะคะ อาจารย์เคยวางไปแล้วนะคะ ชุด เอ่อเฮงเฮงนะคะ กับชุดวัดดวง เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ชุดวัดดวงค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ ครบสามตัวบนนะคะ ชุดวัดดวงก็เข้าติดต่อกันมาประมาณสามงวดนะคะสามงวดรวดนะของชุดวัดดวงนะคะ งวดนี้ก็เป็นแปดหนึ่งสี่ห้าศูนย์เก้าสามอาจารย์ก็จัดให้เป็น ชอบแนวของเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์สำหรับงวดนี้นะ เพราะว่าหลักสิบล่างนะเราเรียนไปหลายสูตรแล้วก็ได้ที่เลขศูนย์นะคะแล้ววิ่งตัวเดียวนะคะมีทั้งหมดสองสูตรก็ชนที่ศูนย์นะคะแล้วตัวเดียวก็เลขศูนย์เลยนะคะ ทีนี้ถ้าศูนย์มาอาจารย์ก็ชอบเป็นศูนย์แปดศูนย์สี่นะคะแล้วก็กันที่ศูนย์สามเฉพาะของชุดวัดดวงนะคะ ต่อมาอาจารย์ก็มาวางในชุดเฮงๆให้นะ ชุดเฮงๆนะ มันมีแต้มให้ด้วยนะคะเนี่ยอาจารย์ก็จับมา มาที่แต้มด้วยนะคะแต้ม มันจะมีแต้มสองตัวบนแต้มแต้มสองตัวบน มันก็มีอาจารย์ไม่ทราบตอนแรกนี่เอาสูตรอันนี้สองตัวบนเนาะ จะมีที่แต้มแปดด้วยนะคะ เดี๋ยวดูแต้มสองตัวบนนิดนึง แต้มสองตัวบน ทราบมาจากเล่มไหน ตามจริงมันก็เข้าหลายสูตรอยู่อาจารย์ก็อยากจะคัดไปแค่สูตรเดียว เดี๋ยวนะแต้มสองตัวบน แต้มสองตัวนะไม่ใช่แต้มสามตัวแต้มสองตัวมี นี่แต้มสามตัว อ่ะ ตัวนี้มีตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับแต้มสองตัวบนตามจริงอาจารย์จะจะชอบสูตรนี้ด้วยนะคะ เก้าศูนย์สามใช่ไหมเก้าศูนย์สาม สี่หก เจ็ด นี่ค่ะสำหรับสูตรนี้มันจะไม่มีแต้มแปดนะมันจะมีแต้มสี่ แต้มเจ็ด แต้มสามมันไม่ชนนะ แต้มสี่แต้มเจ็ด เก้าศูนย์ สาม แต้มหก ชนสามตัวนี้ เดี๋ยวดูแต้มสองตัวอันนี้อาจารย์เอาจากสงสัยจะเป็นเล่มเก่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหาก่อน เอาสูตรไหนแน่ สี่ห้าหก ตามจริงแต้มมันก็มีเยอะนะแต่ว่าบางทีมันก็หลุดไปนะอันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกัน สี่อ๋อ อาจารย์ใช้แต้มนี้เนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะคะใช้แต้มนี้ นะคะ แต้มนี้ที่ข้างหน้ามันไม่มานะคะด้านหน้ามันไม่มา นี่ค่ะก็คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งเนี่ยตัวนี้ไม่มาจะมางวดนี้หรือเปล่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนี่นะคะ คือตัวนี้เลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรนี้ เนี่ยตามจริงอาจารย์จะชอบสูตรนี้นะเนี่ย เก้าศูนย์สามสี่หกเจ็ดเนี่ยเก้าศูนย์สามสี่หกเจ็ดเนี่ยเก้าศูนย์สามสี่หกเจ็ดสองสูตรนี้ ถ้ามันชนนะ เออชนที่ สี่แล้วกันตัวแรก ห้าหก เจ็ดเนี่ยชนสามตัวนี้ ถ้ามันเข้านะ สี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ด แปดก็จะหายไปเลยนะคะแต้มแปดเนี่ยมันจะหายไปเลย แต้มหนึ่งแต้มห้า ชนสี่ชนหกชนเจ็ดนะคะ ชนสี่ชนหกชนเจ็ดนะ แต้มสี่นี่ก็จะสวยขึ้นมาทันทีนะถ้าเกิดแต้มนี้มันเข้าหรือว่าจะเป็นแต้มนี้หรือแต้มนี้นะ ถ้าเป็นแต้มนี้เข้าสูตรนี้ตัวเลขสี่จะยังไม่มานะคะท่านผู้ชม อาจจะมาในงวดนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือ วัดดวงใช่ไหม ต่อมาจากวัดดวงอาจารย์ก็มาวางให้อีกหนึ่งชุดก็คือ ชุดเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงงวดที่แล้วเข้านะคะมีสี่หกนะงวดที่แล้วมีสี่หกสำหรับงวดนี้เราก็ตามดูจะเป็นหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะคะ ถ้าเอาวัดดวงผสมกับเฮงเฮงเอากับเฮงเฮงชนกันนะ อันนี้คือเฮง เฮงเฮงใช้สัญลักษณ์นี้ก็ได้นะเฮงเฮงนะ ชนที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ก็เลขที่น่าสนใจก็จะมีศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชมถ้าศูนย์แปดถ้าตัวชนเมื่อสักครู่นี้มันหายไป อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะสองสูตรแล้วสำหรับครบสามตัวบนนะเฮงเฮงวัดดวงนะอันนี้อาจารย์จะวางชุดนี้ให้นะคะสี่สิบเอ็ดงวดรวดเลยนะเรามาวัดกันดีว่ามันจะได้เลขอะไรคือชุดมหาลาภนะเดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้ชม ชุดมหาลาภเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เก้าศูนย์ห้า นะ ระยะ สิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่ สี่สิบเอ็ด งวดเลยนะท่านผู้ชม อ่ะ นี่ค่ะ จะนำมโนเหมือนครบบน เหมือนครบล่างระยะยาวนะคะ ที่ไม่ ไม่มาสองตัว สำหรับงวดนี้ล่างก็สามกับศูนย์ใช่ไหม เนี่ย ถ้าบนก็จะ จะไม่มาสองตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรนี้เดินนะ จะเป็นเก้าศูนย์ห้าจะอยู่ในด้านหน้าหมด จะไม่มาสามสี่นะ ไม่มาศูนย์หนึ่งแบบนี้นะ สีเหลืองๆนี่จะไม่มาตามนี้เลยนะคะ เนี่ยเข้าทุกงวดเลย สไลด์ให้ชมช้าๆ กดไว้หน่อยนะ จะมีทุกงวดเลยนะคะ สี่หนึ่งเจ็ดก็สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าแบบนี้นะ ตัวข้างหลังนี่ก็คือจะไม่ ไม่มา แล้วเครื่องหมายถูกก็จะมีทุกงวด ก็สรุปว่ามันเข้าทุกงวดนะคะ คือเข้าสามตัวบนอยู่ในสูตรนี้นะ อ่า ทั้งหมดมันแปดตัวนะ มันไม่มาตัว ตัว คือเรียกว่าดับสามตัวบนเลยนะ อันนี้มันครบสามตัวก็คือตามนี้เลยแถวข้างหลัง อันนี้ก็คือยี่สิบสี่งวดแล้ว อาจารย์มาเปิดได้งวดที่ยี่สิบห้า ถึง ถึงงวดที่สี่สิบเอ็ดนะ ตามนี้เลย สูตรค่อนข้างยาวนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือศูนย์หนึ่งนะ ไม่มานะ ออกหกห้าสองเนี่ย หกห้าสอง แปดเจ็ดสามนะ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หกเนี่ย ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์สาม สองเจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง หกศูนย์ห้า ห้าสามศูนย์ สาม สี่ห้าสาม เจ็ดแปดสอง สี่เจ็ดแปด แปดหนึ่งสอง แล้วก็ สองศูนย์สอง สี่สี่หกนะ สำหรับงวดนี้นะ ตรงนี้เนาะ ทางมันก็ทะลุมานี่จะมาหรือเปล่าเลขสามนะคะ มันเป็นมันมีสูตรแต้มนะ แบบตัวเดียวนะ สามตัวบนนะ มันจะเป็นแต้มเจ็ดใช่ไหม อาจารย์ก็คิดว่าจะเป็นสามศูนย์สี่ แต่บางทีมันก็อาจจะหลุดได้ มันเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวที่ไม่มาสำหรับงวดนี้ก็คือเจ็ดกับแปด เพราะฉะนั้นศูนย์แปดที่เราหมายไว้ก็โอกาสการมาก็ถ้าเกิดสูตรเดินต่อนะ อันนี้คือไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม อาจารย์คัดลอกมาให้นะ หกเก้าศูนย์หนึ่ง ใครสนใจอยากคิดสูตรเองนะคะ ทักมาใน Facebook เลยนะนะคะ อาจารย์ก็จะบอกสูตรให้นะใน Facebook นะคะ อันนี้เรามามาหกเก้าศูนย์ใช่ไหมนี่อาจารย์เขียนนี้หกเก้าศูนย์หนึ่ง หก เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า สองสามสี่แล้วก็ห้า แล้วก็จะมี เออ โนเนาะ เจ็ดแปด นะคะ เนี่ย กำลังมีปัญหาอยู่กับตัวเลขแปดเนี่ยจะยังไงดีนะคะ แต้มบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีอย่างที่บอกไปนะเพราะฉะนั้น ถ้าชอบสูตรนี้นะสี่สิบเอ็ดงวดแบบไม่หลุดเลยนะคะ อาจารย์ก็มองแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจที่เรามองมองเห็นอยู่นะก็มี อ่าเลขศูนย์เลยตัวแรก บางท่านก็ไม่ชอบนะเลขศูนย์ก็แล้วแต่นะคะ ชอบใครชอบมันนะชอบไม่เหมือนกันนะศูนย์ สี่นะคะ แล้วก็มีห้า มีเก้านะคะ นะคะ สี่ที่เราเราเคยจับไว้นะ ดูซิหกชุดนะ หกชุดที่เราคัดมาจากเอ่ออะไรคะอมตะตลอดชีพนะ อาจารย์ทำให้แบบกว้างๆนะลองดู เพราะว่าคิดว่ารับวงในนะคะท่านผู้ชมมันหลุดค่อนข้างยากนะแต่กลับมารวยที่ไม่เคยหลุดเลยนะคะรับวงในมีหลุดบ้างนะแต่นานๆครั้งนะคะแต่ช่วงหลังๆมาเอาง่ายๆประมาณสักสิบกว่างวดเนี่ยไม่หลุดเลยนะคะ ในในไปดูในข้อมูลบนนะ ที่อาจารย์จัดไปให้นะก็มีชุดอ่ะชุดแรกเลยนะที่หกชุดนะที่ยังไม่ได้คัดนะหนึ่งศูนย์เก้าแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เว้นวรรคหน่อยก็เป็นสี่ศูนย์เก้า นี่ค่ะ หนึ่งศูนย์เก้ามีอยู่นะคะแล้วก็สี่ศูนย์เก้าก็มีนะคะสองสองสูตรสองตัวนี้มี อ่า แต่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าเอาแต้มเดี๋ยวเอาแต้มคัดให้ใช่ไหม อ่าหนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าชุดที่สองที่อาจารย์จับไว้ก็คือหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองกับสี่ศูนย์ห้า ใช่ไหม หนึ่งศูนย์สองได้อยู่นะสี่ศูนย์ห้าก็มีอยู่ในครบนี่นะคะ มีอยู่นะ มีทั้งสองชุดนี้เลย ต่อมาอาจารย์จัดให้ มีหนึ่งศูนย์แปดใช่ไหม หนึ่งศูนย์แปดในเนี้ยไม่มีค่ะท่านผู้ชมแปดมันมาอยู่ตรงนี้ ใครจะตัดออกก็ได้นะแล้วก็สี่ศูนย์แปด หายไปสองชุดเลยนะ สองชุดนี้ถ้าเกิดเชื่อในตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาสองชุดนี้นะ ก็จะเหลือแค่หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สองแล้วทีนี้ถ้าเราแต้ม แต้ม ถ้าเราเชื่อในสามตัวเดินก็ดีเหมือนกันนะ แต้มก็มีสาม หกเก้า ถ้าเอาไปชนกับตรงนู้นนะอีก เออชุด หกหลักใช่ไหมมันจะชนแค่สามกับเก้า ชุดนั้นมันจะไม่มีเลขหกนะ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ถ้าแต้มนะ แต้มรวมสามตัวนะอันนี้ อืม ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้ตัวแรกอันนี้ก็จะเพิ่มดาวไปเลย เป็นสามดาวไปเลยได้นะ อันนี้แต้มเก้าก็ได้นะคะ อันนี้แต้มสาม ได้ ตอนนี้ แต้มศูนย์อันนี้ก็ไม่สวยเหลืออันนี้อ่า หนึ่งศูนย์สองนี้มันก็ ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะหวยไทยนะหวยไทยมันจะสไตล์นี้มากกว่านะสี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ห้านี้พอได้อยู่ค่ะ ก็จะได้แค่สองชุดนี้ ถ้าใครชอบแนวทางของ รับวงในนะมารวยนะแล้วก็เสียบได้ศูนย์ก็จะได้ประมาณนี้ได้จะแต้มสามก็แต้มเก้านะคะแล้วในมหาลาภท่านผู้ชมก็ลองไปจับดูนะคะลองไปเช็คดูว่าใครชอบแนวทางของตัวไหนนะคะ มันจะหลุดจะหลุดหรือจะเดินต่อไปนะระยะสี่สิบเอ็ดงวดนะ number no คือเจ็ดกับแปดนะคะ ได้หกเก้าศูนย์หนึ่งสอง หก อันนี้บวกสามแล้วเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่และบวกหนึ่งเป็นห้าแบบนี้เลยมีทั้งหมดแปดหลักเลยนะคะสี่สิบเอ็ดงวดรวดเลยนะตามนี้ อ่ะ เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ก็วางให้เนาะแบบง่ายๆเนาะมันจะ คนจะถูกนะคะเล่นอะไรก็ถูกนะคะท่านผู้ชมคนไม่ถูกทำไงมันก็ไม่ถูกนะมันก็ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะคะ มันก็ไม่ง่ายนะ แล้วจะมีตัวเด่นนะ ถ้าเป็นตัวเด่นที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้ ลืมไม่ได้เลยก็คืออมตะตลอดชีพหนึ่งสี่เจ็ดอันนี้คืออมตะตลอดชีพนะ หนึ่งสี่เจ็ดนะใครไม่รู้จะเล่นตัวไหนก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ อันนี้ ทั้งเจ็ดทั้งแปดเลยนะไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเจ็ดตัวนี้นะเจ็ดตัวนี้ก็จะหายไปด้วยใช่ไหม ก็ยังคงเลขสี่ไว้ให้เรา แล้วก็จะมีชัวร์จริงใช่ไหม ชัวร์จริงก็จะมีสองสี่แปด สองสี่แล้วก็แปดนี่ค่ะ อันนี้คือชัวร์จริงนะ เอฟ ซี ก็จะชอบใช่ไหมแปดก็ไม่มีนะคะแปดไม่มีตัดออกไปแปดตัวนี้นะ ก็เหลือเลขสี่อีกนะคะท่านผู้ชมหน้าเลขสี่เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะมาให้เห็นสำหรับงวดนี้นะตรงเด่น เนี่ยเลขสี่กับสองตัวนี้นะคะ ก็สวยๆนะ สี่ศูนย์เก้าหรือว่าเก้าศูนย์สี่หรือจะอะไรก็ได้แต่ท่านผู้ชมนะ แล้วก็ สี่ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์สี่นะ สองชุดชุดนี้นะอันนี้มันก็ได้เหมือนกันได้แต้มนะในในครบก็มีนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอเนี่ยได้ทุกสูตรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮงเฮง เฮงเฮงนะ บรรทัดบนนี้ วัดดวงนะคะ ถ้าเราเอานี้ไปใส่ด้วย อาจารย์ใส่ให้ตรงนี้นะลองลองเทียบดูนะหก อันนี้คือมหาลาภนะ เขียนดีๆหน่อย หกเก้า ศูนย์ลองหาสองตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าอันนี้มันจะเยอะกับเพื่อนนะเพราะว่ามันระยะสี่สิบเอ็ดงวดมันยาวนะคะ อ่ะเลขอะไรมี เลข หกไม่มีนะ เลขเก้ายังคงมีอยู่ เก้าก็จะมีต่อไปนะเลขเก้าใช่ไหม เลขแปดก็จะหายไป ศูนย์มีหนึ่งมี สองไม่มีนะสาม สี่ ห้า มีตามนี้เลย มีครบเลยนะเนี่ยมีเหลือเหลือเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้านะ นี่ค่ะหายไปแค่เลขแปดตัวเดียว เนี่ยอาจจะอยู่ในนี้เลยสามตัวบนนะ เพราะสูตรนี้ก็เดินนะเดินมาสามงวด อันนี้ก็เข้างวดที่แล้วปกติเดินดีนะให้เฮงๆใช่ไหม มีหลุดไปบ้างกลับมาเดินหลุดแล้วก็กลับมาเข้าถ้าพร้อมใจกันเข้าก็จะตามนี้เลยนะ ที่เราจัดไว้นี่ก็มีสี่ศูนย์เก้าและสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าโอเคนะแล้วก็สี่ศูนย์ห้าด้วย โอ้ มาวัดดวงกันไปเลยเนาะ ตามจริงก็ไม่มีใครทราบว่ามันจะออกเลขอะไรแบบไหนนะมันจะหมุนมาแบบไหนตกแบบไหนอะไรแบบนี้นะ โอ้ยากมากนะคะแต่ถ้าในแนวนี้ ก็ชอบอยู่นะคะสามตัวได้เลยนะคลิปนี้ฝากนะ ชุดมหาลาภนะที่ เอฟ ซี ขอมาอาจารย์วางให้แล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวอาจารย์เบิ้ลขึ้นนิดนึง โอ้ย สีมันค่อนข้างจืดนะ ตามนี้เนาะ เป็นห่วงนะคะก็ตามนี้แหละ เห็นชัดเจนแล้วนะ อ่ะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ